ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่282กบินทร์บุรี กรุงเทพครับ ขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยขอคนที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางให้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้ให้บริการประชาชนอีกครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ